อย่าอยู่ในกล่อง ฟังดูแล้วก็คงยังยังไม่เข้าใจนะคะ พี่แคทก็จะยกตัวอย่าง จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น นี่คือกล่องค่ะ กล่องนี้ก็คือตัวเราทุกคนบนโลกใบนี้เอากล่องมาด้วยคนเรือใบ อันนี้พี่แคทเปรียบเทียบนะคะ กล่องนี้บางครั้งเรามีโอกาส เรามีหนทาง เราเจอสิ่งที่ดี แต่เราก็ไม่ยอมให้ตัวเองออกมาจากกล่อง เพราะว่าเราเชื่อว่าเราอยู่ในกล่องแล้วเราปลอดภัย แต่โลกยุคปัจจุบันนี้ถ้าเราไม่ไขว่คว้า ถ้าเราไม่เรียนรู้ก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วถามว่าแล้วเราจะต้องทำอย่างไร เราก็ต้องยอมเปิดกล่องของเราออกมา เอาตัวเองออกมา แล้วออกมากล้าที่จะเรียนรู้กล้าที่จะพัฒนาศักยภาพ กล้าที่จะทำสิ่งแปลกใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่แต่ในกล่องชีวิตก็จะไม่ก้าวหน้าชีวิตก็ไม่เกิดการเรียนรู้ แต่ถ้าเราเอาตัวเองออกจากกล่อง เราก็จะมีโอกาสมากขึ้นนะคะ เพราะว่ายิ่งโลกปัจจุบันนี้เป็นยุค ห้าจุดศูนย์ เป็นยุคที่เราจะต้องปรับตัวอย่างมาก แล้วเราจะต้องก้าวให้ทันโลก แล้วก็อีกอย่างถ้าเราไม่เปลี่ยนถึงเราไม่เปลี่ยนโลกก็เปลี่ยนแปลงเราอยู่ดีนะคะนะคะ ออกจากกล่องแล้วคุณจะรู้ว่าคุณทำอะไรได้มากกว่าหนึ่งเสมอนะคะ วันนี้แนวคิดข้อคิดดีๆจากพี่แคทจากประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ จากพี่แคทค่ะ สวัสดีค่ะ ดุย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 สวัสดีค่ะ ดุย